บางทีเราก็ใช้สองตัวไปรวมๆกัน
มีรวมกันด้วยฮะ
ทั้งอย่างเม็ดและอย่างต้น
ครับ
มันก็จะไปเถียงกันอยู่ในสมองเรา
เถียงว่าไงฮะ
อีกอันหนึ่งก็บอกให้นอน
อีกอันหนึ่ง
อย่านอนนะเดินไปนี้เดินไปเดินไปนี่นะอีกอันหนึ่งจะไปไหนเนี่ยนอนนะนอนนะต้องพักผ่อน จนเราสับสน
เรื่องจริงไหมครับพี่
เรื่องจริงครับกูไม่ว่างกูโกหกมึงเหรอกูไม่ว่างกูโกหกมึงเหรอ
ถามขนาดนี้เขาก็ตอบขนาดนี้แล้ว
เออ
เออ
อยากรู้ก็เล่าให้ฟัง
ตอนที่เสพ
ครับ
คุณเป็นนักแสดงตลกหรือยัง
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้ว
และก็เสพมากๆก็จนต้องออกจากวงการ พอออกจากวงการก็ไปเดินเป็นหลิวเตอร์หัวอยู่ช่วงหนึ่ง
เดินสโล
ขโมยหมวกกันน็อกเนี่ยครับ
ขโมยไปทำอะไรฮะ หมวกกันน็อกทำอะไรได้
เรื่องจริงด้วย อย่าอย่าอย่าใช้คำว่าขโมยฮะ เขาเรียกว่าแปลงสินทรัพย์เป็นทุน พอเราเห็นเขามาจอดรถปุ๊บ เราก็จะดูว่าเอ๊ะเขาล็อกหมวกกันน็อกไหมพอเขาไม่ล็อกปั๊บเราก็จะเดิน